กล่องของเขา DJI นะฮะ ก็มาเปิดมาก็จะเห็นชุดนี้มันเป็น ตัวส่ง2ตัวนะครับซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็ตัวรับ1ตัวนะครับ เขามีเซตที่มันเป็น ตัวส่งตัวเดียวกับตัวรับตัวเดียวด้วยนะราคาก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ วันนี้ Pongthep Channel ก็อยู่กับ นี่ครับ หลังจาก ที่เรา เปิดกล่องไปครั้งก่อนนะอันนี้ก็อยู่กับ DJI MIC2 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ทำให้ดูว่าวิธีการเชื่อมต่อแต่ละอันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป๋าก่อนนะฮะ เปิดกระเป๋าก่อน อ่ะอันนี้เป็นกล่องนะฮะกล่องของเขา DJI นะฮะ ก็มาเปิดมาก็จะเห็นชุดนี้มันเป็น ตัวส่ง2ตัวนะครับซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็ตัวรับ1ตัวนะครับ เขามีเซตที่มันเป็น ตัวส่งตัวเดียวกับตัวรับตัวเดียวด้วยนะราคาก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็หยิบขึ้นมาเลยครับสมมุติ ตอนนี้ยังไม่โชว์อะไรนะครับเพราะเราไม่ได้หยิบไมค์ออก พอเราหยิบ ไมค์ออก1อันมันก็จะขึ้นแถบเสียง1อันนะฮะ ก็คือแถบ พอเราหยิบออก2อัน ตอนนี้มันไปเชื่อมบลูทูธเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อน อันนี้มันก็ มันสามารถเชื่อมแบบบลูทูธได้แล้วนะแต่ผมไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ผมลืมปิดมันตอนนี้ก็จะขึ้น2แถบเสียงเห็นไหมครับ ทีนี้ ว่า ถ้าเราจะ ใช้เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ที่เป็น Type C นะฮะ Type C แบบนี้ เขาก็จะมีหัวมา ตรงนี้เราก็เด็ด Type C ออกมาดึง Type C ออกมา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับ สไลด์ออกนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ เอา Type C เนี่ย สไลด์กลับเข้าไปที่เราถอดออกมานะฮะ ให้มันดังแก๊ปนะฮะ แล้วเราก็จัดการเสียบเข้าไปครับ ต้องกดยืนยันนะฮะ กดเนี่ย กดที่หน้าจอนะฮะ เสร็จแล้วให้เราเสียบเข้าไปนะครับ ป๊าบ แล้วเราก็มาดูว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ย แต่เสียงมันขึ้นแบบนี้แปลว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง เข้าแอปวิดีโอดูนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะครับ มันช้าสักจริง ทดสอบ นี่คือเสียงจาก ไมค์ DJI 2 นะครับ DJI MIC2 เชื่อมต่อแล้วถ้าเป็นสีเขียวอ่อนนี่แปลว่าตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ แปลว่าไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยไม่ได้ตัดเสียงรบกวนฝั่งซ้ายตัดเสียงรบกวนนะฮะ สีเขียวมันคนละโทนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมดูดีๆนะเห็นไหม เดี๋ยวเรา ลองหยุดบันทึกวิดีโอแล้วก็ลอง ดูกันครับว่าเสียงมาไหมนะครับ DJI 2 นะครับ DJI MIC2 เชื่อมต่อแล้วถ้าเป็นสีเขียวอ่อนนี่แปลว่าตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้ แปลว่าไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยไม่ได้ตัดเสียงรบกวนฝั่งซ้ายตัดเสียงรบกวนนะครับ สีเขียวมันคนละโทนกันนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ก็ เราเลิกใช้เราก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาตรงๆครับ แล้วเราก็ เปลี่ยนทีนี้จะเปลี่ยนไปใช้ Lightning ครับ ดันมันถอยออก ระวังหายนะครับเนี่ย เสียมากเลยเวลาไปใช้นอกสถานที่มีโอกาสหายมีสูงนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในกล่องมันเสียบค่อนข้างแน่นนะฮะ ดันถอด Lightning นะฮะ กัดโอเค เสร็จแล้วก็เสียบมาที่ iPhone นะฮะ แล้วก็ลอง iPhone ก็จะฟ้องให้ขึ้นอุปกรณ์เสริมนะฮะ ไหนว่า ยืนยันครับ เราลองบันทึกวิดีโอดูนะครับ ทดสอบ นี่คือเสียงจาก DJI MIC2 บันทึกโดย iPhone ทดสอบนะฮะ แล้วก็มาฟังสิ ทดสอบ นี่คือเสียงจาก DJI จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ เราจะใช้กล้องละทีนี้ก็จะ มันไม่ต้องใช้ไอ้2พอร์ตนี้แล้วครับ ให้เราเก็บ ตัวนี้ เข้าที่เดิมนะครับกดลงไปให้มันอยู่ล็อกมันนะครับแล้วก็อย่าลืมมาฝามาปิดนะ เสร็จแล้ว กล่องนี้ออกไป ไมค์2ตัวนะครับ แล้วก็จะ ใช้งานกับกล้องนะฮะ พอร์ตไมค์ก็คือ ตรงนี้นะครับเสียบให้ถูกช่องนะ อันนี้หูฟัง เป็นอันนี้ไมค์นะครับเสียบช่องนี้นะครับ แต่ที่ตัวรับสัญญาณมันก็จะมีหูเสียบให้เสียบหูฟัง อยู่แล้วนะครับสำหรับกล้องใครที่ มันไม่มีช่องเสียบหูฟังแล้วเราสามารถเอามาเสียบตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเขาจะให้สาย TRS มาครับ TRS ก็คือ จะมี2ขีดแบบนี้นะครับ2ขีดแต่ถ้าเป็น TRRS นะฮะอันนี้ที่ใช้ต่อกับโทรศัพท์ครับอันนี้ไม่ใช่สายของเขานะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉย จะมี3ขีดนะฮะ โทษที ก็จะมี3ขีดแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ TRRS นะครับ กล้องที่เราใช้เราจะใช้แค่2ขีดนะฮะ ใช้แบบนี้นะครับ แค่2ขีด เราก็มาเริ่มกันเลยแล้วก็ เสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่ กล้องก่อนนะครับ จะเสียบทางไหนก็แล้วแต่เราทีนี้แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายมาเสียบครับ เราเริ่มจากบนลงล่างก็ได้อะ เอามาก่อนนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยแล้วก็ มาเสียบต่อที่ช่องไมค์นะครับ อย่าเสียบผิดช่องนะ ปึ๊บมา เสร็จแล้วก็กดยืนยันมันเหมือนมันจะให้เรายืนยันทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ใช้เริ่มต้นใช้งานได้นะครับ <coughs> กล้องก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณเสียบไมค์นอกอยู่นะ นี่ครับ โลโลโล ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เท่านี้ครับ ก็เป็นอันจบวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือการต่อกับกล้องนะครับ ต่อกับกล้องนี่ต้องใช้สายนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จบแล้วครับ ก็ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ